ครูซจะป้องกันแชมป์ครั้งแรกในวันที่ สาม สิงหาคมนี้ โดยล่าสุดนั้นได้มีการเปิดเผยมาจากชอนกิบบอน ผู้จัดการของไอแซค ครูซแชมป์โลกรุ่นซูเปอร์ไลท์เวทของ ดับเบิลยู บี เอ ว่าครูซจะป้องกันแชมป์ครั้งแรกของเขาในวันที่ สาม สิงหาคมที่ บี เอ็ม โอ Stadium ในลอสแอนเจลิสสหรัฐอเมริกา กิบบอนยังได้กล่าวอีกว่าครูซจะมีคิวขึ้นสังเวียนครั้งใหญ่ในวันที่ สาม นี้ ไฟต์นี้จะเป็นการสร้างแบรนด์ของเขา และจะเป็นการชกที่สนุกอีกครั้งอย่างแน่นอน ส่วนคู่ชกของครูซยังไม่ลงตัว แต่กิบบอนยอมรับว่าเขาจะช่วยให้ครูซเป็นดาวเด่นที่เปล่งประกายมากยิ่งขึ้น ซึ่งเขากล่าวว่าเรามองไว้สองคนนั่นก็คือการชกรีแมตช์กับโจนต้าแทงเดวิดและอีกคนก็คือไรอันกาเซีย ซึ่งในตอนนี้ถือว่าเขากาเซียเป็นหนึ่งในบุคคลที่เป็นที่ถกเถียงกันมากที่สุดในวงการกีฬามวยในปัจจุบัน สำหรับแทงแล้ว การชกของเราจะเป็นการชกที่ดุเดือดแน่ เพราะในไฟแรกในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครูซแพ้คะแนนไปอย่างหวุดหวิดชอนกิบบอน ผู้จัดการของไอแซค ครูซซึ่งเป็นแชมป์โลกในรุ่นซูเปอร์ไลท์เวทของ ดับเบิลยู บี เอ กล่าวนั่นเอง